มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คลายข้อสงสัย เผลอลบแอปเป๋าตังเสียสิทธิ์เราชนะม33 เรารักกันหรือไม่ สำหรับมาตรการเยียวยาโควิด -19 โครงการเราชนะแล้วก็ม33 เรารักกัน เคาะเรียบร้อยทั้ง2โครงการจะจ่ายเงินเยียวยาให้ผู้ที่เคยได้รับสิทธิ์คนละ 2,000 บาท แบ่งจ่าย 2 งวดงวดละ 1,000 บาท และใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 โดยจะได้รับการโอนวงเงินสิทธิ์ตามช่องทางที่เคยได้รับของแต่ละกลุ่มโดยอัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียน กรณีที่มีข้อสงสัยของกลุ่มผู้รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังที่เคยใช้งานไปก่อนหน้านี้นะคะ และอาจจะเผลอลบหรือว่าถอนการติดตั้งเป๋าตังออกจากสมาร์ทโฟน ทำให้เกิดความกังวลว่าจะได้รับสิทธิ์แล้วก็ใช้งานวงเงินอยู่หรือไม่ ในกรณีนี้นะคะ กระทรวงการคลังยืนยันว่าผู้รับสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ยังคงสามารถดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งเป๋าตังได้โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพียงแค่ยืนยันตัวตนตามขั้นตอนก็สามารถใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ได้ในครั้งนี้ จนถึงระยะเวลาการสิ้นสุดของโครงการได้ตามปกตินะคะม33 เรารักกันรอบใหม่นะคะ จะโอนเข้าทุกวันจันทร์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังรวมวงเงิน 2,000 บาทดังนี้ค่ะ เข้าสัปดาห์แรกนะคะ วันจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท เข้าสัปดาห์ที่ 2 วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท ส่วนเราชนะรอบใหม่สำหรับคนที่ได้สิทธิ์เราชนะ ที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชน เงินจะเข้าทุกวันศุกร์นะคะ เข้าสัปดาห์แรกก็คือวันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท เข้าสัปดาห์ที่ 2 วันจันทร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท และสำหรับคนที่ได้สิทธิ์เราชนะ ที่ใช้จ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังจะได้รับเงินทุกวันพฤหัสบดี เข้าสัปดาห์แรกนะคะ วันพฤหัสที่ 20 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาท สัปดาห์ที่ 2 วันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม 64 จำนวน 1,000 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาโครงการเราชนะและม33 เรารักกัน เตรียมตัวรับเงินได้เลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ